และบังคับใช้วันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า โดยเซอร์จอห์น เบาริ่ง ราชทูตที่ได้รับการแต่งตั้งจากสมเด็จพระบรมราชินีนาถวิกตอเรีย เข้ามาทำสนธิสัญญา ซึ่งมีสาระสำคัญในการเปิดการค้าเสรีกับต่างประเทศในสยาม มีการปรับเปลี่ยนกฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศ โดยการสร้างระบบการนำเข้าและส่งออกใหม่ เพิ่มเติมเพิ่มเติมจากสนธิสัญญาเบอร์นี สนธิสัญญาฉบับก่อนหน้า ซึ่งได้รับการลงนามระหว่างสยามและสหราชอาณาจักรในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า
เอาล่ะ การเข้ามาถึงขั้นนี้แล้ว ถ้าข้าขัดขืนดื้อรั้นก็เหมือนคนแก่ขัดขวางความเจริญของบ้านเมือง เวลาของข้านั้นสิ้นแล้ว ข้าจะให้ความเจริญในเวลาของพวกเจ้า โปรดใช้อย่างระมัดระวังเถิด
เซอร์จอห์น เบาริ่ง ใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ เจรจากับผู้สำเร็จราชการฝ่ายสยามห้าพระองค์ได้แก่ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ ผู้สำเร็จราชการทั่วพระราชอาณาจักร ประธานผู้แทนรัฐบาล พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงวงศ์ทิสาราชสนิท สมเด็จเจ้าพระยาพระบรมมหาพิชัยญาติ ผู้สำเร็จราชการพระนครเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ รักษาการในตำแหน่งสมุหพระกลาโหมบังคับบัญชาหัวเมืองชายทะเลปากใต้ฝ่ายตะวันตก และเจ้าพระยาวิวงศ์ พระคลังและสำเร็จราชการกรมท่าบังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายตะวันออก จนยอมประทับตราลัญจกรเพื่อตกลงทำพันธสัญพันธสัญญาเบาริ่ง
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าหลวงราชนิทานนท์ ขอพระบรมราชานุญาตกราบบังคมทูลเบิกตัวเซอร์จอห์น เบาริ่ง ทูตอังกฤษอันมาแต่พระนามซึ่งเป็นใหญ่เป็นเจ้าราชอาณาจักรอันผสมกันคือ ทวีปบริเตนใหญ่และทวีปไอร์แลนด์พร้อมคณะ
It is my pleasure to meet and greet an envoy of Her Majesty the Queen of England. I realize the greatness of your country and the wealth of goodwill. How is the trade going?
All right.
เรียบร้อยดี
You must not expect much from Siam. It was once a jungle.
Trade has turned Siam into a garden. My country used to be a forest.
การค้าขายทำให้สยามกลายเป็นสวน ประเทศของข้าพเจ้าก็เคยเป็นป่ามาก่อน
Your country is a garden.
We prospered through trade.
เราเจริญด้วยการค้า
When the steamer leaves.
Tomorrow, the contract will be stamped with the seal of the forest, and the boat will sail to wait outside on the sandbar.
พรุ่งนี้จะตีตราหนังสือสัญญากับป่านรบ จะล่องไปรอที่นอกสันดอน
When everything is done, I hope that this goodwill will make us good friends.
เซอร์จอห์น เบาริ่งและคณะสามารถทำสนธิสัญญากับสยามได้สำเร็จ ทำให้ฝ่ายอังกฤษประสบความสำเร็จอย่างมากในการทำสนธิสัญญาเบาริ่ง โดยรัฐบาลสยามยอมให้อังกฤษเข้ามาตั้งกงสุล มีอำนาจพิจารณาคดีที่คนอังกฤษมีคดีความกัน และร่วมพิจารณาคดีที่คนไทยกับอังกฤษมีคดีความกัน ข้าว เกลือ และปลาไม่เป็นสินค้าต้องห้ามอีกต่อไป นอกจากนี้ยังเป็นการรับเอาวิทยาการตะวันตกสมัยใหม่เข้าสู่ประเทศ ซึ่งทำให้ชาวต่างประเทศยอมรับมากขึ้น
ขอบคุณครับ